คลิปนี้ก็เป็นคลิปต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ หลังจากที่เราไปเที่ยวชมตลาดน้ำตลิ่งชันกันแล้ว ตอนนี้เราก็จะลงเรือเพื่อที่จะไปชมวิถีชีวิตชุมชนริมคลองกันนะคะ มาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชัน ก็จะมีไฮไลท์อยู่สองอย่างนะคะ อย่างแรกก็คือการได้ทานอาหารอร่อยๆ แล้วก็หาทานยาก เราก็สามารถที่จะมาหาทานได้ที่ตลาดน้ำตลิ่งชันนะคะ ไฮไลท์อย่างที่สองก็คือ การนั่งเรือล่องเรือชมวิถีชีวิตริมคลอง ก็เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากๆนะคะ ไม่นึกเลยนะคะว่าจะมีวิถีชีวิตที่ดูเหมือนเป็นชนบทแบบนี้ อยู่ในใจกลางกรุงเทพนะคะ ตลาดน้ำตลิ่งชัน อยู่ในเขตตลิ่งชัน อยู่ที่กรุงเทพนี่เองนะคะ ถ้าไม่บอกบางคนก็อาจจะนึกว่าที่เรามาล่องเรืออยู่เนี่ย ก็คืออยู่ในต่างจังหวัดนะคะ บรรยากาศเหมือนต่างจังหวัดมากๆเลยค่ะเวลาที่พี่อ้อไปเที่ยวตามตลาดน้ำต่างๆ ถ้าเผื่อเขามีบริการล่องเรือไปตามคลองแบบเนี้ย พี่อ้อก็จะไม่พลาดเลยค่ะ ดูสิคะ วิถีชีวิตชุมชนริมคลอง ดูแล้วก็ทำให้เรานึกย้อนไปถึงประมาณสัก สี่สิบห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะ บ้านเรือนก็ค่อนข้างที่จะดูเก่าแก่แล้วก็ดูโบราณค่ะ แต่ว่าก็ดูบรรยากาศก็ดูแบบเหมือนย้อนยุคไปสักประมาณ ห้าสิบ ปีที่แล้วนะคะ บริเวณนี้ก็จะมีปลาเยอะมากนะคะ เขาก็จะจอดเรือให้เราให้อาหารปลา ก็จะมีคนเอาขนมปังมาขายนะคะ ปลาชุมมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เขาก็จอดเรือให้เราให้อาหารปลา ถ่ายรูป ถ่ายคลิป แล้วก็เพลิดเพลินกับธรรมชาติประมาณ สิบ นาทีนะคะ แล้วเราก็เดินทางต่อเพื่อที่เราจะไปวัดเกาะกันค่ะ อ้อ พี่อ้อลืมบอกไปนะคะ คลองที่เราล่องเรือกันเนี่ยก็คือคลองชักพระนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปที่วัดเกาะ ถึงแล้วค่ะ ตรงนี้ก็คือวัดเกาะนะคะ ก็อยู่ไม่ห่างจากตลาดน้ำตลิ่งชันสักเท่าไหร่นะคะ ขับเรือมาแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เขาก็จอดเรือให้เราขึ้นไปบนบกกันนะคะ แล้วก็เดินชมวัดได้ตามอัธยาศัยนะคะ หลังจากนั้นเราก็นั่งเรือกลับกันนะคะ บรรยากาศสองฝั่งคลอง ก็ดูบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ บางที่ก็จะเป็นร้านอาหาร บางที่ก็จะเป็นบ้านเรือน ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ สลับกันไป มองก็เพลินดีนะคะ <laughs> บ้านเรือนต่างๆก็ยังดูเป็นแบบบ้านไทยโบราณอยู่นะคะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นบ้านไม้แบบโบราณโบราณค่ะ นานๆได้เจอบรรยากาศแบบนี้ทีนึงก็ตื่นตาตื่นใจนะคะ <laughs> ใครที่ยังไม่เคยล่องเรือเนี่ย ต้องมาลองบ้างแล้วนะ บางที่ก็เป็นสวนนะคะ มีทั้งสวนผลไม้แล้วก็สวนผักต่างๆ เรือนักท่องเที่ยวก็จะผ่านมาเป็นระยะระยะเลยนะคะ ค่าโดยสารเรือที่เรานั่งกันมาเนี่ยก็คนละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือว่าคนไทยก็ราคาเท่ากันค่ะ เป็นการคิดค่าบริการที่ไม่แพงเลยนะคะ บางที่เนี่ยโอ้โหแพงกว่านี้เยอะเลยค่ะ แต่ที่นี่ก็ถือว่าไม่แพงนะคะ คลองที่เราล่องเรือมาก็เป็นคลองเล็กๆนะคะ ไม่ใหญ่มาก ตอนแรกพี่อ้อก็คิดว่า เอ๊ะ เขาไม่มีเสื้อชูชีพให้หรอ อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ว่าคนขับเรือก็บอกว่า อ่า ที่เราไปกันเนี่ยจะเป็นคลองชักพระนะคะ ซึ่งเป็นคลองเล็กๆ เขาจะไม่มีการขับเรือที่เร็วเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย พี่อ้อก็เลย อ่ะ เสี่ยงเป็นเสี่ยง เพราะว่าเราก็อยากจะไปล่องเรือเนาะ ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวตลาดน้ำตลิ่งชัน และก็มาล่องเรือสนุกๆแบบนี้ ก็มาได้เลยนะคะ ทุกวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ค่ะ